สวัสดียามเช้าวันอังคารที่ 2 ธันวาคม 68 นะครับ เวลาบันทึกหน้าจอ 6:44 น.นะครับฐานข้อมูล 7 นาฬิกานะครับ ก็มาติดตามสภาพอากาศบริเวณประเทศไทยนะครับ รวมถึงนะครับตัวการและปัจจัยนะครับที่ทำให้เกิดสภาพอากาศบริเวณประเทศไทยเรานะครับ จากข้อมูลนะครับจากโปรแกรม Windy นะครับฐานข้อมูล 7 นาฬิกานะครับ ก็บรรยายโดยกับผม Monthian Weather Xtreme นะครับเรามาดูนะครับประเทศไทยเราจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ เกี่ยวกับสภาพอากาศนะครับ เราก็มาดูเกี่ยวกับสภาพอากาศเช้านี้นะครับ ประเทศไทยนะครับ เราก็ดูนะครับเมฆค่อนข้างเคลียร์นะครับ อาจจะมีเดี๋ยวเราจะได้ดูนะครับ อาจจะมีเมฆบ้างด้านตะวันออกนะครับ เราต้องมาดูข้อมูลนะครับ ส่วนลักษณะอากาศวันนี้ก็อุ่นขึ้นนะครับถ้าเทียบกับเมื่อวานอากาศก็เริ่มอุ่นขึ้นนะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือฝุ่นละอองนะครับ รวมถึงหมอกในยามเช้านะครับ มีหมอกหลายพื้นที่มีหมอกนะครับเช้านี้นะครับ เนื่องจากมีลมฝ่ายใต้พัดเข้ามาพัดพาความชื้นเข้ามานะครับ จากอ่าวไทยในหลายพื้นที่นะครับ ความชื้นเข้ามานะครับ ก็ทำให้เกิดหมอกนะครับ ก็มีความชื้นเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็ฝุ่นนะครับ ฝุ่น PM 2.5 หรือฝุ่นละอองต่างๆนะครับ ที่อยู่ในอากาศนะ หมอกกับฝุ่นละอองมันสามารถผสมกันได้นะครับ ความแตกต่างระหว่างฝุ่น กับหมอกก็คือหมอกมันเป็นความชื้นนะครับ ความชื้นของไอน้ำนะครับ ที่ทำให้เกิดหมอกเป็นไอน้ำนะครับ ส่วนฝุ่นละอองนะครับ ก็เป็นเม็ดฝุ่นเป็นของแข็งนะครับ สถานะแตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเช้าเราอาจจะเห็นลักษณะสองอย่างรวมๆกันนะครับ พอตอนสายๆนะครับ มันอาจจะเหลือแค่ ฝุ่นละอองนะครับ เพราะว่าไอ้น้ำเมื่อโดนแสงแดดก็จะ ระเหยแล้วก็ละลายไปนะครับ หายไปนะครับ ส่วนลักษณะเช้าๆนะครับ ดูความชื้นนะครับ ตามหลักอุตุนิยมวิทยาแล้วเราก็จะดูที่ความชื้นนะครับว่า สิ่งที่ปิดบังทัศนวิสัยที่เรามองเห็นเป็นม่านๆเป็นหมอกเป็นฝุ่น มันคือหมอก หรือว่าเป็นฝุ่นนะครับ ถ้าความชื้นมากกว่า 75% เราก็จะให้เป็นหมอกนะครับ ถ้าความชื้นต่ำกว่านะครับ ปกติแล้วนะครับ ถ้าเป็นฝุ่นละอองนะครับ เขาจะเป็นของแข็งนะครับ ก็จะเป็น <coughs> เขาก็จะไม่ค่อยมีความชื้นนะครับ แต่ถ้าเป็นละอองน้ำนะครับ น้ำหยดน้ำกันตัวได้อากาศ แสดงว่า ในอากาศนะครับ มีไอน้ำมากนะครับ มีความชื้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับหมอกเช้านี้นะครับ มีความชื้นเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ก็ทำให้เราเห็นลักษณะนะครับ เหมือนฝุ่น PM 2.5 หรือฝุ่นละอองมันหนาขึ้นนะครับ ที่จริงมันก็มีหมอกผสมไปด้วยนะครับ เป็นหมอกเป็นไอน้ำผสมไปด้วยนะครับ ก็เลยทำให้หนาๆนะครับเช้านี้นะครับ หรือนะครับบางวันที่เราเห็นนะครับ ตอนดวงอาทิตย์ขึ้นนะครับ พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกดวงโตๆนะครับ ก็เนื่องจากนะครับ มีฝุ่นมีละอองมีหมอกนะครับ ปิดบังทำให้เรามองเห็นนะครับ ดวงอาทิตย์ได้ชัดเจนขึ้นนะครับ ก็เป็น <coughs> นะครับปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับ ต่อไปเรามาดูนะครับ สภาพอากาศประเทศไทยเรานะครับ เนื่องจากอากาศอุ่นขึ้นฝุ่นละอองแล้วก็มีหมอกแล้วนะครับ ต่อไปเรามาติดตามดูนะ จากภาพถ่ายเมฆจากดาวเทียมเราก็จะเห็นนะครับ บริเวณประเทศไทยเรานะครับเส้นความกดอากาศเท่านะครับ เส้นนี้นะครับ ที่พาดมาจากอ่าวไทยเนี่ยเส้น1,012นะครับ เราก็จะเห็นว่านะครับ ลักษณะเขาทิ่มขึ้นมานะครับ เป็น trough นะครับทิ่มขึ้นมานะครับ ผ่านอ่าวไทยขึ้นมา ก็เป็นตัวนำพัดพาความชื้นขึ้นมานะครับ ก็เป็น trough แล้วก็บ่งบอกถึงอากาศที่อุ่นขึ้นด้วยนะครับ และก็ ridge นะครับ หรือริมความกดอากาศสูงจากประเทศจีนก็เริ่มทยอยลงมานะครับ ผ่านจีนตอนกลางนะครับ เราต้องติดตามข้อมูลต่อไปนะครับ ส่วนพายุนะครับ เราก็ยังมองเห็นอยู่นะครับเนี่ย นะครับ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นวันนี้นะครับ มีความชื้นมีไอน้ำเกิดขึ้น เราปรากฏเห็นนะครับ เมฆบริเวณปลายแหลมญวนนะครับแถวๆกัมพูชาแถวๆเวียดนามนะครับ เป็นเมฆกลุ่มนี้เนี่ยเมฆกลุ่มนี้นะครับ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่จะทำให้เรารู้สึกว่ามันมีความชื้นมีไอน้ำเข้ามาตามลักษณะของ trough นะครับ หรือร่องความกดอากาศต่ำ ที่พัดแทรกเข้ามาผ่านปลายแหลมญวนผ่านอ่าวไทยเข้ามานะครับ ส่วนพายุ เนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับ เราดูไม่ชัดนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นภาพ visible นะครับ เราก็จะเห็นการหมุนวนนะครับ ส่วนพายุ นะครับ สัญญาก็รู้สึกจะโดนดูดไปแล้วก็สลายไปแล้วนะครับ พายุโคโตะก็ยังเห็นเป็นซากๆนะครับนี่นะครับ แต่ถ้าเราดูนะครับ ภาพถ่ายเมฆจากดาวเทียมนะเราก็จะเริ่มเห็น ภาคตะวันออกบางพื้นที่ ภาคตะวันออกบางพื้นที่มีเมฆนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็เริ่มมีเมฆบางพื้นที่นะครับ ก็บ่งบอกถึงนะครับ อากาศที่อุ่นขึ้น แล้วก็มีความชื้นมีไอน้ำเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็เป็นสิ่งดีนะครับ ไอน้ำนะครับ มันก็เป็นตัวทำเกาะให้นะครับ ให้ฝุ่นละอองเล็กๆนะครับ เริ่มกลั่นตัวได้นะครับ เริ่มเกาะตัวเป็นแกนกลางนะเป็นหยดน้ำได้นะครับ ก็เป็นแนวทางที่ดีนะ ที่ความชื้นเริ่มกลับมานะครับ เมฆก็จะเริ่มกลับมานะส่วนภาคใต้ก็เริ่มมีเมฆแล้วเราเริ่มเห็นเมฆก่อตัวเข้าภาคใต้นะครับ อาจจะเป็นเมฆ AC เมฆอะไรต่างๆนะครับ เป็นตะปุ่มตะป่ำเป็นฝูงแกะหรือเป็นคลื่นๆนะครับนี่นะครับ ส่วนพายุเราก็ยังอยู่นะครับ ภาพ visible เราก็จะมองเห็นนะครับ ภาพ visible ดาวเทียมนะครับ มันมีอินฟราเรดมี visible แล้วก็มีนะครับ water vapor นะครับ แต่ water vapor เขาไม่ได้ใส่ให้นะครับ พวกไอ้น้ำต่างๆนะครับ อันนี้เขาก็จะให้แค่ อินฟราเรดนะครับ ที่ดูเรื่องของอุณหภูมินะครับ ส่วน visible ก็จะดูลักษณะเหมือนถ่ายภาพที่ต้องการแสงจากดวงอาทิตย์นะครับ ก็จะเห็นรูปร่างลักษณะของเมฆต่างๆ เราก็จะเห็นการหมุนวนนะครับ แต่ยอดเมฆไม่สูงนะครับ เพราะว่ามันอ่อนกำลังลงนะครับ แต่เรารอดูนะครับ เมื่ออากาศอุ่นขึ้นนะครับ มีตัวเชียร์เข้ามา เขาจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ดูนะครับ แถวเวียดนามแถวกัมพูชาเนี่ยครับมีแรงอัดเข้ามานะ ส่วนแถวเวียดนามนะครับ หน้าเทือกเขาอานัมก็จะเป็นลักษณะพวกคาชินนะครับ เป็นเมฆ stratus เป็นหมอกต่างๆนะครับ พัดอยู่นะครับ ประเทศไทยเราก็จะเป็นลักษณะอากาศที่เริ่มเปลี่ยนแปลงนะครับ อากาศเริ่มอุ่นขึ้นนะครับ ก็รอความกดอากาศสูงระลอกใหม่ที่จะลงมานะครับ ดู center ของความกดอากาศสูงระลอกใหม่จากประเทศจีนนะครับ ก็เริ่มลงมาเป็นระบบนะครับ แล้วก็มองเห็นนะครับ และเริ่มเห็น เป็นแนวชัดเจนนะครับ ส่วน พายุดิตวานะครับ อยู่แถว <coughs> อินเดียก็เริ่มโดนก่อกวนด้วยกระแสลมตะวันตกนะครับหรือลมกรดหรือ jet stream นะครับ ก็ทำให้รูปร่างเปลี่ยนไปนะครับเราก็มาติดตามข้อมูลต่อไปนะครับ ต่อไปเรามาดูจากนะครับจากเรดาร์ตรวจอากาศ นะครับ เรดาร์ตรวจอากาศเช้านี้นะครับ ประเทศไทยเราก็ยังไม่มีฝนนะครับ นะครับ ก็ <coughs> ฝนยังไม่มานะครับ แต่ก็เราติดตามดูนะครับหมอกที่ก่อตัวความชื้นในอากาศที่เริ่มเพิ่มขึ้นนะครับ เมฆจะก่อตัววันไหนหรือจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่วันนี้ก็หมอกหนากว่าเมื่อวานนะครับ ฝุ่นปนเปื้อนฝุ่นต่างๆก็จะเริ่มหนาขึ้นนะครับ ต่อไปเรามาติดตามนะครับ ข้อมูลนะครับ การพยากรณ์การเกิดฝนนะครับ เราก็จะเห็นลักษณะของพายุอยู่นะครับ ส่วนพายุก็เซนย่ากับโคโตะก็จะโดนดึงรวมกันแล้วก็เซนย่าก็สลายไปนะครับ เรามาดูนะประเทศไทยเรา วันนี้ยังไม่มีฝนนะครับ เราก็ติดตามดูข้อมูลนะครับเนี่ยนะครับ อย่างน้อยที่สุดก็เริ่มมีเมฆขึ้นนะครับ วันนี้บ่ายๆนะครับ เริ่มมีเมฆก่อตัวภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกนะครับ ด้านตะวันออกจะก่อตัวเข้ามาก่อนเพราะนะครับ อากาศอุ่นจากโคโตะพัดเข้ามา แต่เราก็จะเริ่มเห็นระบบความกดอากาศสูงนะครับ จากประเทศจีนนะครับ ที่ไหลลงมาเป็นระบบนะครับค่ำคืนนี้นะครับ แต่ยังไม่ถึงบ้านเรานะครับน่าจะถึงบ้านเราในวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ 3นะครับ ก็จะถึงบ้านเรานะครับ ขอบหน้าของพายุขอบหน้าของความกดอากาศสูงก็จะถึงบ้านเรานะครับ ก็ทำให้ผลักให้นะครับพายุโคโตะนะครับ ที่อ่อนกำลังลงแล้วนะเป็นซากๆแล้วนะครับ ก็จะเริ่มเคลื่อนตัว เราก็จะเห็นนะครับมีกลุ่มเมฆฝนบริเวณประเทศกัมพูชา เนื่องจากวันนี้ที่เราเห็นกลุ่มเมฆนะมีความชื้นนะครับ อากาศจะมีเมฆได้ก็ต้องมีความชื้นนะครับเมื่อมีความชื้นแล้วมีความกดอากาศสูงมาช้อนและลอยขึ้น เขาก็จะอาจกันตัวเป็นเมฆได้นะครับเราก็ต้องติดตามข้อมูลนะครับ เนี่ยนะครับ วันที่3นะครับพรุ่งนี้นะครับความกดอากาศสูงก็ลงมา ก็มีเบี่ยงลงไปทาง เวียดนามนะครับ ไปผลักซากของโคโตะนะครับ ให้เคลื่อนตัวนะครับ แล้วก็ดูนะครับ วันพฤหัสที่4นะครับ เนี่ยวันพฤหัสที่4นะครับ เราก็จะเห็นนะครับเริ่มมีเมฆมากขึ้นนะบางพื้นที่อาจจะมีฝนนะครับเนี่ยครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือบางพื้นที่นะครับ อาจจะมีฝนได้นะครับดูนะครับ รวมถึงภาคตะวันออกด้วยนะครับ เราก็ต้องติดตามดูนะครับว่า ผลการพยากรณ์เขาให้ฝนแบบนี้แล้ว ความเป็นจริงแล้วฝนจะขนาดไหนนะครับแล้วก็จะกลุ่มใหญ่นะครับ เข้าปกคลุมภาค เนี่ยซากของ โคโตะนะครับเขาสลายตัวไปแล้วนะครับเขาเป็นซากๆนะครับ แต่เขาก็มีอิทธิพลพอนะเพราะเขามีความชื้นนะครับ ความชื้นที่เหลือจากซากเขานะ ก็เป็นความชื้นในอากาศในไอ้น้ำในอากาศที่ลอยร่นมานะครับโดนผลักโดยความกดอากาศสูงนะครับ ส่วนภาคเหนือนะครับและภาคกลางตอนบนนะภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ก็มีแอนตี้ไซโคลนบล็อกอยู่นะครับ ก็ความกดอากาศสูงหรืออากาศชื้นๆรอบนี้ก็ไปไม่ถึงนะครับ เพราะความกดอากาศสูงหรือแอนตี้ไซโคลนเป็นอากาศเย็นแห้งนะครับ ส่วนภาคใต้เราก็ต้องติดตามนะครับดูนะครับ มีกลุ่มฝนนะครับ ภาคใต้นะครับ ก็ดูลักษณะของภูมิประเทศนะครับ กลุ่มฝนก่อตัวในอ่าวไทยนะครับ ยังไม่ขึ้นนะครับ วันศุกร์ที่5นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ฝนมีฝนกลุ่มแดงนะครับ ตอนเช้าเลยนะครับ ก็ต้องเฝ้าระวังนะครับ ในพื้นที่นะครับ ในพื้นที่บางพื้นที่เพราะว่าเราอาจจะไม่เตรียมตัวฝนเกิดกลางดึกนะครับรุ่งเช้านะครับการกระแทกลงมานะครับเนื่องจากการ radiate นะครับการแผ่รังสีของอากาศนะครับในช่วงรุ่งเช้ามันมีความราบเรียบมากกว่ายังไม่มีความร้อนจากดวงอาทิตย์มาก่อกวนนะก็ทำให้กระแทกลงมาได้ราบเรียบนะครับ หรือช่วงที่อุณหภูมิ radiate ได้เร็วกว่าก่อนที่ดวงอาทิตย์จะขึ้นนะครับก็จะเริ่มรอบวันใหม่นะครับก็ทำให้อากาศกระแทกลงมานะครับวันที่4ที่5นะภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับโดยเฉพาะด้านตะวันออกและ ด้านตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ด้านตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือและก็ ตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับมีฝนนะครับ รวมถึงภาคตะวันออกและภาคกลางตอนล่างๆด้วยนะครับ ส่วนภาคเหนือและก็ภาคกลางตอนบนอาจจะยังไม่เจอนะครับ เขามี <coughs> อากาศบล็อกอยู่นะครับดูนะครับวันศุกร์นะครับเห็นนะครับ การพยากรณ์ของฝนวันนี้นะเขาให้เป็นสีแดงๆเข้มๆนะหรือสีชมพู นั่นแสดงว่า แค่วันสองวันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นเป็นความจริงนะครับแล้วก็ต้องดูนะครับเนี่ยนะครับต้องติดตาม แถวๆนี้นะครับ แถวอุบลนะครับศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับนครราชสีมาชัยภูมิแถวนี้นะครับ รวมถึงแถวมุกดาหารด้วยนะครับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ส่วนอีกกลุ่มใหญ่ๆก็จะมาอยู่ภาคใต้นะครับตั้งแต่เพชรบุรีประจวบลงไปนะครับแล้วก็จะเริ่มเห็นลงนะครับเริ่มไปก่อตัวนะครับช่วงวัน <coughs> ที่4 3 ที่4นะครับเขาก่อตัวในอ่าวไทยนะครับขึ้นฝั่งยังไม่ได้ พอวันที่5เขาจะเริ่มขึ้นฝั่งนะครับก็ขึ้นแถวๆนะครับประจวบเพชรบุรีนะครับ ชุมพรนะครับลงมานะ อาจจะถึงสุราษฎร์นครศรีนะครับพอวันที่5นะครับ ตามฐานข้อมูลนี้นะครับพอวันที่5นะช่วงบ่ายๆฝนก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับรวมถึงภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็เป็นสัญลักษณ์ <coughs> รวมถึงภาคใต้ทั้งภาคนะครับ ก็เป็นสัญลักษณ์ <coughs> ความชื้นเริ่มก่อตัวนะแล้วดูความชื้นนะครับเริ่มเบียดเข้าภาคเหนือภาคกลางตอนบนนะครับ ก็เป็นตัวขับไล่แอนตี้ไซโคลนนะครับดูภาคใต้ก็จะมีฝนนะครับช่วงวันที่6 5 6ฝนก็จะเพิ่มขึ้นนะครับลองอัดเข้าฝั่งนะครับตอนเช้าอาจจะไม่เข้านะครับอาจจะรอ <coughs> ให้แผ่นดินร้อนพื้นแผ่นดินนะครับร้อนแล้วก็เคลื่อนเข้านะครับ ฝนก็ก่อตัวนะครับ แล้วหลังจากวันที่6ที่7ไปแล้วก็เริ่มเบาๆมีเมฆนะครับ เป็นสีฟ้านะครับอาจจะเป็นแค่เมฆๆนะครับเราก็ต้องติดตามดูนะครับ ช่วงวันที่8ที่9นะครับ เริ่มไหลข้อมูลนะครับ แล้วก็ติดตามดูนะครับ <coughs> หย่อมความกดอากาศต่ำหรือพายุหมุนเขตร้อนอีกตัวหนึ่งนะครับที่เข้ามานะครับความกดอากาศสูงรอบนี้นะครับก็จะทำให้ประเทศไทยอากาศเย็นลงนะครับ ในช่วง ต่อไปนะครับแล้วก็มีฝนช่วงแรกนะครับแล้วก็มีอากาศเย็นลงนะครับฝนก็จะเกิดภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกนะครับแล้วก็ภาคใต้นะครับ ช่วงวันที่9นะเราก็จะเห็น พายุหมุนเขตร้อนหรือหย่อมความกดอากาศต่ำหลุดเข้ามาในทะเลจีนใต้ผ่านประเทศฟิลิปปินส์เข้ามานะครับ วันที่9วันที่10นะครับดูนะครับแต่ละที่จุดที่เขาเข้ามาและที่จุดที่ต่ำกว่าโคโตะนะครับก็ต้องติดตามดูนะครับ ว่าเขาจะม้วนไปทางไหนนะครับ ดูนะครับสิ่งที่จะเอื้อให้เขาเกิดขึ้นไหมนะครับดูนะ เราก็ต้องติดตามอย่างน้อยนะครับซากของพายุนะครับเขาไม่ขึ้นฝั่งนะครับเป็นซากๆเขานะครับซากของพายุก็คือนะครับสิ่งที่ตัวแทนนะครับก็คือความชื้นนะครับความชื้นในอากาศเขาพัดพามาเขาดึงมานะครับ มันก็ทำให้เกิดอากาศเปลี่ยนแปลงได้นะครับเติมความชื้นให้กับอากาศนะครับอากาศเกิดการอิ่มตัวก่อตัวเป็นเมฆฝนได้นะครับ ต่อให้พายุตัวพายุเองไม่เคลื่อนขึ้นฝั่งก็ตามนะครับเราก็จะเห็นนะครับเนี่ยนะครับเคลื่อนขึ้นมานะครับ แต่ผลการพยากรณ์วันนี้เขาให้ค่อนข้างเข้มนะครับแต่เราต้องติดตามดูข้อมูลวันที่เป็นจริงนะครับ ก็เข้าสู่ประเทศไทยเราวันที่11 12นะครับที่จะพัดเข้ามานะครับ ประกอบกับช่วงที่เขาเข้ามาเขาก็จะดึงความกดอากาศสูงและรอบใหม่ลงมาด้วยนะครับ ซึ่งเดือนธันวาคมจะเป็นเดือนที่ประเทศไทยมีอากาศหนาวที่สุดนะครับเราก็ต้องติดตามดูว่าจะเป็นจริงไหมนะครับ จะหนาวกว่าวันเสาร์ที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับแล้วก็ดูความกดอากาศสูงก็จะปกคลุมตลอดนะครับก็จะมีการแทรกระหว่างนะครับความชื้นเมื่อความกดอากาศสูงอ่อนกำลังถอยตัวไปนะครับ ทรอปหรือความชื้นก็จะแทรกเข้ามานะครับ ก็ทำให้อากาศประเทศไทยเราค่อนข้างเปลี่ยนแปลงแปรปรวนนะครับต้องติดตามข้อมูลอย่างใกล้ชิดนะครับถึงการเปลี่ยนแปลงนี้นะครับ เราดูเรื่องฝนแล้วต่อไปเรามาดูเรื่องของ อุณหภูมินะครับเรื่องของอุณหภูมิ ของอากาศก็จะไปเร็วนะครับเช้านี้ก็อากาศเย็นๆนะครับหลายพื้นที่นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็อากาศอุ่นขึ้นนะครับตอนกลางวันก็จะมีอากาศร้อนนะครับ <coughs> เราก็จะเริ่มเห็นนะครับ เราก็จะเห็นว่าทรอปนะครับ ที่พัดเข้ามานะครับระบบความกดอากาศสูงลงมาพรุ่งนี้นะครับ ก็แตะขอบแถวๆประเทศไทยตอนบนนะครับพรุ่งนี้นะครับ นะครับก็จะเริ่มลงมาเป็นระบบนะครับ อุณหภูมิก็จะเริ่มอุ่นขึ้นนะครับประเทศไทยเรานะครับ โดยทั้งระบบอุ่นขึ้นนะครับ นี่นะครับเช้าๆอาจจะมีอากาศเย็นๆนะครับกลางวันอากาศร้อนก็ต้องดูแลตัวเองดูแลสุขภาพนะครับอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้นะครับ ก็ติดตามไปถึงวันที่นู่นนะครับ วันที่8ที่9นะครับ ที่เราเห็นนะครับมีพายุหลุดเข้ามานะครับพายุหลุดเข้ามา ที่ทะเลจีนใต้นะครับก็จะเป็นตัวดึงให้ความกดอากาศสูงลงสู่บ้านเราก็ทำให้มีอากาศเย็นลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ อากาศที่เย็นลงจริงๆนะครับช่วงวันที่9ที่10นะครับ ก็ประเทศไทยมีอากาศเย็นนะครับเพราะความกดอากาศเพราะ พายุหมุนเขตร้อนนะครับดึงลงมานะครับ หลังจากนั้นนะครับเราดูนะครับ วันที่12 13นะครับ อาจจะอุ่นขึ้นเพราะว่านะครับ มีซากๆความชื้นจากพายุนะครับตัวใหม่เนี่ยนะครับก็รอดูว่าเขาจะมีชื่อหรือจะเข้ามาได้จริงไหมนะครับ ก็ทำให้ช่วงนั้นอากาศเริ่มเย็นลงนะครับ แล้วก็จะอุ่นขึ้นเพราะพายุเคลื่อนตัวเข้ามานะครับ ต่อไปเรามาติดตามดูเรื่องของลมชั้นบนนะครับ <coughs> ลม นะครับเรื่องของลมนะครับ จากวันนี้นะครับเราก็จะเห็นนะครับลม อยู่พื้นประเทศไทยลมอ่อนๆนะครับลมอ่อนๆเนี่ยมันก็เหมาะสำหรับนะครับลมพัดเบาๆก็เหมาะสำหรับการคลุกเคล้าของฝุ่นละอองหรือกระหมอกนะครับหรือไอน้ำให้เหมาะให้การคลุกเคล้านะครับ ถ้าลมแรงก็จะพัดให้กระเจิงกระจายหายไปถ้าลมนิ่งๆเลยนะครับ ฝุ่นละอองก็จะไม่เคลื่อนที่นะครับการคลุกเคล้ามันก็จะไม่สมบูรณ์นะครับมันก็ทำให้ไม่ฟุ้งกระจายเพราะนั้นการที่มันจะหนาขึ้นได้มันก็ต้องมีนะครับฝุ่นละอองมีลมเบาๆเล็กน้อยเหมาะกับการนะครับ คละคลุ้งนะครับ แต่ก็ท้องฟ้าต้องโปร่งนะครับ ท้องฟ้าต้องแจ่มใสด้วยนะครับ เพราะว่าท้องฟ้าแจ่มใสมันจะช่วยให้การ radiate ของผิวพื้นนะครับ อากาศที่ผิวพื้น ดวงอาทิตย์นะครับที่ส่องมาสะสมตอนกลางวันนะครับพอตอนกลางคืน นะครับ ดวงอาทิตย์หรือผิวพื้นก็จะคายความร้อนที่สะสมไปเมื่อตอนกลางวันออกนะครับ การคายความร้อนออกนะครับ ถ้าท้องฟ้าโปร่งมันก็จะคายความร้อนได้ดีนะถ้าท้องฟ้ามีเมฆก็จะคายความร้อนลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นท้องฟ้าโปร่งมันก็ช่วยให้นะครับ แล้วก็ลมพัดเบาๆก็ช่วยให้การ radiate หรือการแผ่รังสีออก แล้วก็คลุกเคล้ากันได้ดีนะครับ ก็ทำให้เราเห็นหมอกหนาๆหรือฝุ่นหนาๆนะครับ <coughs> ก็ดูนะครับ ดูเมื่อสูงขึ้นไปนะครับ ที่ระดับนะครับ 925 เฮกโตปาสคาลนะครับ 925 เฮกโตปาสคาลนะครับ ลมที่พัดผ่าน แถวๆที่มีความชื้นก็คือลมฝ่ายเหนือนะครับ ที่พัดมาเนี่ยนะครับ แถวภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ผ่านภาคกลางภาคตะวันออก เรามาดูที่ระดับ 850 นะครับ 850 มีลมเชียร์กับส่วนขึ้นไปนะครับ เป็นลมที่ตะวันออกเฉียงใต้เป็นลมฝ่ายใต้ขึ้นไปนะครับ เราก็จะเห็นนักเกตลมที่พัดจากที่ตะวันออกเฉียงใต้หรือฝ่ายใต้ขึ้นไป ผ่านประเทศไทยเรานะครับ ก็พัดพาความชื้นจากอ่าวไทยขึ้นไปนะครับ ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่เป็นการเติมความชื้นให้กับอากาศนะครับ <coughs> อากาศที่ลอยอยู่หรือลมที่พัดอยู่นะครับในอากาศก็พัดพาความชื้น ถ้าพัดผ่านจากมหาสมุทรหรือทะเลเข้าสู่ผิวพื้นดินนะครับ พื้นทวีปก็จะทำให้พัดพาความชื้นไปด้วยนะครับ ก็มันเป็นเหตุเป็นผลของมันนะครับ ต่อไปที่ระดับ 700 <coughs> นะครับ ระดับ 700 ก็จะเห็นแอนตี้ไซโคลนนะครับ ปกคลุม บริเวณประเทศไทยเรานะครับนี่นะครับแถวๆภาคตะวันศูนย์กลางอยู่แถวภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ แล้วก็ดูนะครับ แล้วก็มีนะครับ ลมพัดแรงๆนะแถวนะครับ ใต้เทือกเขาหิมาลัยแถวบังกลาเทศนะครับ เรามาดูลมที่ระดับ 500 เฮกโตปาสคาลแอนตี้ไซโคลนนะครับ ยังอยู่ตรงย่างกุ้งนะครับ อยู่พม่านะครับ เป็นตัวกดให้นะครับ ภาคเหนือและก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนๆยังเคลียร์นะครับ ส่วนบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง มันเป็นแนวลมพัดสอบนะครับ แนวนี้นะครับ เป็นแนวลมพัดสอบกันนะครับ ก็เริ่มเบี่ยงเบนทิศทางนะครับ <coughs> เราก็มาดูนะครับ ดูที่ระดับ 500 นะครับ การเปลี่ยนแปลงของแอนตี้ไซโคลน ซึ่งมันมีความสัมพันธ์กับนะครับ ระบบอากาศบ้านเรานะครับแอนตี้ไซโคลนนะครับ โดนกระแสลมกรดหรือ westerly นะครับ กระแสลมตะวันตก นะครับผลักนะครับ ให้ไปอยู่ตรงแถวทะเลจีนใต้นะครับ ช่วงวันที่ 3 ที่ 4 นะครับ เพื่อให้ความกดอากาศสูงและรอบใหม่ได้ลงมาบ้านเราได้นะครับ บ้านเราก็จะมีอากาศเปลี่ยนแปลงมีความชื้นมีอะไรนะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะกลับมาเหมือนเดิมเขานะครับ ก็ต้องติดตามข้อมูลพวกนี้ต่อไปนะครับ ต่อไปที่ระดับ 400 เฮกโตปาสคาลนะครับ เราก็จะเห็นลักษณะของแนว ridge line แอนตี้ไซโคลนนะครับ แกนเขาเอียงไปทางด้านตะวันออกนะครับ ไปทางทะเลจีนใต้แล้ว นะครับ ก็แสดงว่าแนวโน้มเขาจะไปทางโน้นนะครับ แกนด้านบนเขาเริ่มเอียงนะครับ เขาไม่ตั้งตรงนะครับ ที่ระดับ 300 นะครับ ศูนย์กลางเขายังอยู่ที่ <coughs> นะครับ แถวเกาะไหหลำอ่าวตังเกียนะครับ เพราะฉะนั้นแกนแนวโน้มเขาก็จะเอียงไปเพราะกระแสลมกรดหรือ westerly นะครับ ตอนนี้ลงมาลึกนะครับ เป็น uptrough แถว ทะเลอาหรับนะครับ ผ่านอินเดียเข้ามานะครับ ดูนะครับความเร็วลมที่เป็นสีเข้มๆตรงนี้นะครับ ดูความเร็วลมเขานะครับ เนี่ยสีเข้มๆตรงนี้นะครับ100กว่าน็อตนะครับเนี่ยสีอีกที่สีขาวๆตัวนี้นะครับ สีขาวๆนี่คือ100กว่าน็อตนะครับเป็น jet stream นะลมแรง หรือภาษาชาวบ้านเขาเรียกรถไฟความเร็วสูงนะครับ ที่มันกระชากแล้วมันก็มีอากาศหนาวเย็นได้นะครับ <coughs> ถ้าอากาศข้างล่างยกตัวมันก็จะยกตัวตามนะครับ ก็เป็นสิ่งที่เอื้อซึ่งกันและกันนะครับ ต่อไปเรามาดูที่ระดับ200เฮกโตปาสคาลนะครับเพราะประเทศไทยเราอยู่ในเขต อบอุ่นนะครับ200เฮกโตปาสคาลเราก็จะเห็นนะมีลมแรงแถว ทะเลจีนใต้ตอนล่างนะครับเป็นลมที่ตะวันออกเฉียงใต้นะครับพัดเสิร์ฟเข้ามานะครับซึ่งก็เป็นตัวพัดพาความชื้นอย่างหนึ่งและก็เป็นไดด้วยนะครับเพราะว่าข้างบนลมแรงนะครับ ก็จะทำให้ อากาศเปลี่ยนแปลงเราจะสังเกตเห็นนะครับบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับเป็นลมพัดเบาๆนะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นคอนนะครับถ้าเป็นคอนด้านบนนะครับอากาศก็จะจมตัวนะครับถ้าเป็นไดด้านบนที่มีลมแรงๆก็อากาศจะช่วยให้อากาศยกตัวได้นะครับเราก็ต้องติดตามข้อมูลนะครับ ก็ขอให้ติดตามข้อมูลอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าอากาศเริ่มเปลี่ยนนะครับ อากาศเริ่มเปลี่ยนนะครับอากาศเริ่มอุ่นขึ้นนะครับ ต่อไปเรามาติดตามดูนะครับลมที่ระดับ850เฮกโตปาสคาลนะครับ เรามาดูว่าอะไรจะเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ เนี่ยนะครับ ซากของโคโตะนะครับเราดูนะพรุ่งนี้ เนี่ยครับลมเริ่มพัด <coughs> เฉียงๆไปแล้วนะครับ ประเทศไทยเรานะครับ พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้วันที่3นะครับช่วงบ่ายๆเที่ยงบ่ายๆระบบลมเริ่มพัดแรงขึ้นนะครับนี่นะครับ ขออนุญาตนะภาพอาจจะกระตุกกระตุกนิดนึงนะครับเพราะผมซูมบ่อยนะ <coughs> เราดูนะครับพรุ่งนี้บ่ายๆระบบความกดอากาศสูงนะครับจากประเทศจีนแผ่ลงมาแล้วก็ไหลลงฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกทะเลจีนใต้นะครับ เป็นตัวผลัก พายุโคโตะนะครับเราก็จะเห็นลมพัดแรงขึ้นนะครับถ้าเทียบกับวันนี้นะครับดูของวันนี้นะครับนี่นะครับวันนี้ลมพัดทิศแบบนี้นะครับเป็นฝ่ายใต้ ที่ตะวันออกเฉียงใต้อยู่นะครับพรุ่งนี้นะครับนี่นะดูความกดอากาศสูงจากประเทศจีนเริ่มแผ่ลงมานะครับ ช่วงบ่ายๆวันนี้ก็ถึงจีนตอนกลางจีนตอนล่างนะครับค่ำคืนนี้ก็ลงมาถึงจีนตอนล่างนะครับ ค่ำคืนนี้นะพรุ่งนี้เช้าก็เข้าเวียดนามนะครับ และก็ทำให้ประเทศไทยเรานะพรุ่งนี้เช้าก็มีลมพัดแรงขึ้นนะครับดูนะครับระบบลมนะครับ เราอาจจะได้เห็นนะครับเพราะลมพัดแบบนี้นะครับเราต้องดูนะครับแล้วลักษณะของแอนตี้ไซโคลนที่กดอยู่นะครับเปลี่ยนเบี่ยงไปนะครับเบี่ยงไปทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือเราอาจจะเริ่มเห็นเมฆ AC เมฆอะไรเข้ามา ปกคลุมประเทศไทยเรานะครับรวมถึงฝนที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับ เนี่ยนะครับพอวันพุธที่3ต่อเช้าวันพฤหัสที่4นะครับเราก็จะเริ่มเห็นมีลมแรงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเนี่ยนะครับ ลมแรงเริ่มจะเป็น speed คอนอัดเข้ามานะครับ ที่การพยากรณ์ฝนเขาเริ่มให้นะครับฝนมีฝนนะครับบริเวณที่เป็นนะครับมีลมแรงนะครับวันที่4ที่5เนี่ยนะครับ เราก็ดูนะครับ แล้วลมที่พัดเข้ามานะ จากทะเลจีนใต้นะครับก็เริ่มพัดแรงขึ้นนะครับนี่นะ ที่เขาให้อากาศอุ่นชื้นเพราะว่าพัดผ่านมหาสมุทรแปซิฟิกผ่านทะเลจีนใต้เข้ามานะครับช่วงวันที่5ที่6ที่ภาคใต้มีฝนที่เขาให้ฝนนะครับก็ดูนะครับ speed con ผ่านแถวแถวปลายแหลมยวนนะครับ ลมแรงๆสีส้มๆสีชมพูนะครับ พัดเข้าภาคใต้นะครับ ก็ทำให้ <coughs> มีฝนนะครับอาจจะไม่ใช่ฝนหนักนะครับแต่ต้องติดตามว่า ผลการพยากรณ์เขาจะเพิ่มขึ้นไหมนะครับดูนะครับความกดอากาศสูงรอบนี้ก็แช่ๆอยู่นะก็ทำให้ประเทศไทยนะครับ มีฝนตกช่วงแรกแล้วก็มีอากาศหนาวเย็นนะครับ พอวันจันทร์ที่8วันอังคารที่9เราก็จะเริ่มเห็นนะครับมีระบบของพายุหมุนเขตร้อนนะครับหรือหย่อมความกดอากาศต่ำหลุดเข้ามานะ ในทะเลจีนใต้นะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ วันที่10วันพุธที่10วันพฤหัสที่11นะครับ ขึ้นชายฝั่งประเทศเวียดนามนะครับการติดตามข้อมูลแบบนี้นะครับเนื่องจากว่าข้อมูลมันเป็นช่วงแรกนะครับมันก็ยังทำให้ติดตามหลักการทฤษฎีมันก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ เมื่อผลการพยากรณ์นะครับที่เปลี่ยนไปฐานข้อมูลที่เปลี่ยนไปนะครับ เช่นวันที่5ที่6 4ที่5 6 4 5 6นะครับ มีฝนฐานข้อมูลอาจจะเปลี่ยนได้นะครับแนวโน้มการพยากรณ์ก็จะต้องติดตามต่อไป นะครับ ช่วงวันที่พฤหัสที่10นะครับก็จะเข้ามา ทำให้ประเทศไทยนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกมีฝนนะครับเนื่องจากเนี่ย speed con เข้ามาลมก็จะเปลี่ยนเป็นลมตะวันออกนะครับ รวมถึงนะครับระบบความกดอากาศสูงที่จะลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับช่วงแรกอาจจะมีฝนหลังจากนั้นอากาศก็จะเย็นลงนะครับนี่นะครับ ความกดอากาศสูงลงมาไล่ด้วยนะครับ ประเทศไทยก็อยู่ตกอยู่ภายใต้ของนะครับ ลมตะวันออกนะครับ พอลมตะวันออกเราก็ต้องจับดูว่าจะเป็นคลื่นไม่เป็นคลื่นนะครับการเคลื่อนตัวเป็นคลื่นนะครับก็ต้องติดตามข้อมูลกันต่อไปนะครับนี่นะ ช่วงกลางเดือนนะครับ ก็ <coughs> นะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับก็ต้องขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพนะครับ และก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ปลอดโรคปลอดภัยนะครับก็ดูแลสุขภาพนะครับ <coughs> ข้อสังเกตวันนี้นะครับประเทศไทยเรานะครับจะมีฝุ่นหนาขึ้นมีเมฆเริ่มมีหมอกนะครับแล้วก็เมฆนะครับเมฆก็จะก่อตัวเริ่มก่อตัวมากขึ้นนะครับเราก็จะเห็นเป็นคราบสีขาวๆบางพื้นที่นะครับ จากเมื่อดวงอาทิตย์เริ่มส่องแล้วนะครับโดยเนี่ยบริเวณกัมพูชาเวียดนามแล้วเริ่มมีเมฆเป็นตะปุ่มตะป่ำแล้วนะครับ หลังจากหลายๆวันเนี่ยนะครับหลายวันที่ผ่านมา 2-3 วันที่ผ่านมาค่อนข้างเคลียร์นะครับวันนี้เริ่มมีเมฆนะครับ รวมถึงติดตามพายุนะครับ โคโตะนะครับ อากาศก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงนะครับก็ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพนะครับข้อมูลนะครับที่ผมบรรยายมาก็เป็นข้อมูลการพยากรณ์ในการคาดการณ์นะครับเชิงตัวเลขของโปรแกรม Windy นะครับผลการพยากรณ์นะครับ มันก็จะเป็นไปตามนั้นนะครับอาจจะมีค่าเบี่ยงเบนที่จะมากกว่าหรือน้อยกว่านะครับหรืออาจจะไม่เกิดก็ได้ตามที่เราติดตามมานะครับแต่ก็เป็นการพยากรณ์การวางแผนนะครับใช้สำหรับติดตามสภาพอากาศในการวางแผนล่วงหน้าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะครับไว้เพื่อป้องกันภัยนะครับป้องกันตัวเองนะครับอย่างน้อยเราก็ได้เรียนรู้นะครับแล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องสภาพอากาศนะครับเราจะเห็นว่า สภาพอากาศจริงๆแล้วมันก็เกี่ยวข้องกับชีวิตเรานะแม้กระทั่งเราทำงานตากแดดเราจะได้วางแผนหรือแม้กระทั่งฝนตกเราจะได้เตรียมร่มนะครับหรือฝุ่นละอองหนาๆนะครับ มีหมอกมีควันนะครับมีหมอกมีฝุ่นละอองบางครั้งเราจำแนกไม่ได้เราก็จะได้เตรียมนะครับหน้ากากอนามัยสวมใส่นะครับเพื่อป้องกันตัวเองนะครับรู้ว่าอากาศหนาวเย็นจะมาเราก็จะเตรียมเสื้อผ้าเสื้อกันหนาวนะครับสำหรับการนุ่งห่มนะครับข้อมูลสภาพอากาศนะครับใช้เพื่อนะครับ ป้องกันนะครับป้องกันภัยป้องกันชีวิตและทรัพย์สินนะครับ เพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับมันอาจจะทำให้ ชีวิตและทรัพย์สินเราสูญหายเสียหายได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เรียนรู้เพื่อไว้เตือนตัวเองนะครับ ป้องกันภัยนะครับต่างๆนะครับ ก็โอเคครับข้อมูลที่ผมบรรยายพอมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงครับสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ